ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอานี่ไว้ข้างในห้องของ
เปลี่ยนฐานด้วย
อาไม้เนาะและเอาอันนั้นของอาไม้มาใส่ในห้องนี้ ลงตัวพอดีเลย อันนี้เหมือนเดิม ส่วนหลอดนั้นเดี๋ยวไปหามาเพิ่มอีกเนาะ อันนี้ไว้ที่ห้องอาไม้
เอาเอาเอาทั้งอันเลยเหรอ
เออใช่ใช่
เอาด้ามนี้
เพราะว่าต้องให้ ทหาร และเป็นห้องสองอย่างเลยนะห้องนี้นะ ห้องสมาพันธ์ด้วย ห้องสมาพันธ์
คือ
ห้องสมาพันธ์สมาคมพิทักษ์สิทธิ์มันมีสองห้องห้องที่ทำการสมาพันธ์และก็ห้องของ อ่า ลูกคนเล็กคือสิบเอกพิริยากรด้วยเนาะเราจะได้มีสองอย่างเลย
ผมไปเอาเครื่องมือกับ
เออเอาเครื่องมือเนาะ วันนี้โชคดีที่ ช่างมา พอดีเลยตอนนี้ก็คือซื้อมาใหม่แล้ว หลอดใหม่อะไรใหม่ของใหม่ของที่ช่างเขาบอกว่าถูกต้องแล้ว อ่า อันนี้คือ อ่า ถูกต้อง ถูกต้อง ตามที่ช่างต้องการ ก็คือจะเป็นหลอด เป็นห้องที่ทำการสมาพันธ์ด้วยแล้วก็ อ่าเป็นห้อง อ่านอนของลูกด้วยเวลาลูกมาก็เป็นห้องของลูกเวลาลูก อ่า ไปบ้านเวลาลูกไม่อยู่ก็เป็น อ่า ก็เป็นห้องสมาพันธ์เนาะมีสองอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้น ในวันนี้จึง ถือว่าประสบความสำเร็จที่ครบสูตรเลย ประสบความสำเร็จก็คือ ห้องนี้เนาะเป็นห้องที่ทำการสมาพันธ์ด้วยและก็ เป็นห้อง อันนี้จะเป็นหลอดหลอดนี้จะ เป็นหลอดที่จะเอาไปไว้ข้างนอกเนาะ เอาไว้ข้างนอก ส่วน ส่วนหลอด ที่ซื้อใหม่เอาไว้ในห้องนี้เพราะว่าห้องนี้มีสองอย่างก็คือห้องสมาพันธ์ และก็ ห้องของลูกเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวช่างก็มาแล้วเอาเครื่องมือมาแล้ว เดี๋ยวต้องเปิดพัดลมไว้รอ เพราะว่าวันนี้ ประสบความสำเร็จหลายอย่างเลยวันนี้ทั้งวันเลยได้ประโยชน์มากเลย อ่า ได้ประโยชน์มากเลย เพราะว่าทำทุกอย่างเลยเนาะ ที่มีประโยชน์ นี่เขาทำช่วยเหลือตลอดแหละหลานเนี่ยเนาะ อันนี้ตอนนี้ห้องก็เรียบร้อยไปแล้วเนาะ สะอาดแล้ว อืม ลงตัวแล้ว พอดีลูกก็จะมา ปีละครั้งเนาะลูกจะมาปีละครั้ง อ่าลูกจะมาปีละครั้งก็ประมาณ อ่าปีใหม่นี้ก็จะมาเนาะ อ่าอันนี้ก็คือ ลูกเนาะ ลูกได้มีโอกาสได้รับราชการเนาะเป็นสิบเอกแล้วตอนนี้เนาะสิบเอกพิยากรนะอ่าพี่สิบเอกพิยากรไม่ใช่นะสิบเอกพิยากรกล่าวรัมย์เนาะแล้วก็มีหลวงพ่อครูบาด้วยเนาะครูบาพระผ่าเนาะ อันนี้คืออ่ารูปของลูกชาย อ่าซึ่งจะมา อ่าซึ่งจะมาปีละครั้ง เขามีอ่า เขาเรียกว่าหน้าที่การงานเนาะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเนาะ ตอนนี้ก็ ช่างก็มาแล้วและตอนนี้ก็ อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ช่างก็จะมาทำการเปลี่ยนนะ เปลี่ยน หลอดให้อาไม้เนาะ เปลี่ยนหลอดให้อาไม้ให้อาไม้ได้มีหลอดใหม่แล้วก็หลอดใหม่ไม่พอยังจะเป็นหลอดที่ มาตรฐานด้วยเนาะ เป็นหลอดมาตรฐานเลยอ่ะเรียกว่าหลอดอะไรไม่รู้จักภาษา
หลอด หลอด ไอ โอ ดี
หลอด ไอ โอ ดี
หลอด แอล โอ ดี
<laughs> ไม่รู้จักชื่อ
เออไม่ใช่ แอล อี ดี
เออหลอด แอล อี ดี เนาะ
แมน
อันนี้หลอดหลอด แอล อี ดี ช่างเขาเก่งทุกอย่างอ่ะอันนี้ก็คือช่างลูกหลานอยู่ติดบ้านอย่างที่ว่านี่แหละทางโน้นก็หลานทางนี้ก็หลานหลานหมดเลยทั้งสามจุดเนี่ย เออทางที่ช่างไฟฟ้าก็หลานและก็ช่าง ข้างหน้าโน้นก็เป็น เป็นน้องสิไม่ใช่หลานนะนั่นเป็นน้องเมีย น้องเมีย <laughs> น้องเมียน้องอดีตเมีย ทางนี้ก็เป็นช่างตัดผมก็อยู่ทางนี้มีรอบทิศเลยเนาะ ตอนนี้ฝีมือครบทุกอย่างเลยมีเครื่องมือครบทุกอย่างเลยเนาะอันนี้ก็จะได้ไปไว้ที่ห้องตัวเองเพราะเขาแล้วตัดทิ้งไป คราวนี้ก็มีโอกาสก็จะ ข้างนอกจะต้องซื้อหลอดมาเพิ่มเนาะ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกากว่าเนาะ ก็จะได้ YouTube ฉบับนี้ทั่วโลกเลยเนาะเพราะว่าเป็นการกลั่นกรองจาก YouTube ธรรมชาติเนาะไม่มีข้อสำคัญ YouTube นี่ขอให้ ขออย่าให้มีที่ว่าผิดกฎของ YouTube หนึ่งคำพูดขอให้ลงตัว ทางกายอย่าให้มีการ ในทางผิดศีลทางกายทางวาจาก็ไม่ผิดศีลและก็ทาง ทางวาจานี้ก็ต้องระมัดระวังในการพูดหน่อยคือไม่มีอะไรต้องตัดต่อละถ้าตัดต่อนี่ลำบากเพราะว่าทุกครั้งนี่จะมีการตัดต่อ ตอนนี้ก็การตัดต่อแต่ละครั้งนี่ลำบากมากเลยอ่ะไปหาคำพูดตรงนั้นตรงนี้หาไม่เจอสักทีนะ ก็เลยแบบนี้เป็น YouTube ธรรมชาติเลยไม่มีอะไรที่จะต้องตัดต่อละ โดยมากถ้าเกิดไปหาช่างมาต่อไปนี้หายห่วงละ เรามีช่างอยู่ติดบ้านนี่หายห่วงเลย อันนี้ชื่อว่าช่างพีรพลนะ ช่างพีรพล
ช่างเจมส์
ฮะ
ช่างเจมส์
ช่างอะไรนะ
ช่างเจมส์
ชื่อเจมส์
แมน
อ๋อช่างเจมส์ช่างเจมส์ถ้าพี่น้องท่านใดที่อยู่อำเภอแม่เสรียงถ้าถ้าฟังคลิปนี้แล้วสามารถเรียกใช้ได้เลยนะช่างเจมส์ลูกหลานครูปริญญานะ สามารถเรียกใช้ได้เลยสามารถติดตั้งได้ทั้งทั้งหลังเลยป่ะ
ถ้าไฟหนึ่งเฟสได้
อ๋อ
หนึ่งเฟสนี่สบาย
เดินติดตามติดตั้งไปทุกที่เลยป่ะตอนนี้ช่วงนี้ยังหรือว่าไป
ช่วงนี้ผมก็ทำงานลูกพี่
ทำงานอะไร
พี่ลูกพี่กับลูกพี่
อ๋อกับลูกพี่เนาะอ๋อมีลูกพี่ทำงานลูกพี่ได้เงินได้อะไรไป คือว่ามีรายได้ อ่าตอนนี้ก็คือสามารถติดต่อได้เลยที่ช่าง เจมส์นะช่างเจมส์นี้ก็คือชื่อจริงชื่อพีรพลบ้านอยู่ติดบ้านครูปริญญานะ เพราะว่าคลิปตัวนี้ลงส่งเข้าไปใน กลุ่มมีทั่วประเทศเลยเนาะมีพี่น้องอยู่ทั่วประเทศทุกกลุ่มเลยประมาณทั่วประเทศนี้ก็ได้ แต่ที่ที่แม่เสรียงนี่ก็มีเยอะอยู่เนาะ ที่แม่เสรียงท่านใดที่อยากจะได้ช่างไปติดตั้งหายห่วงเลยนะลูกหลานครูปริญญานะรับประกันได้เนาะ จะได้ อ่าตอนนี้ก็คือประชาสัมพันธ์ให้ทาง YouTube เนาะ ทาง YouTube เพราะว่าประชาสัมพันธ์ YouTube นี่ติดไปตลอดชาติเลย <laughs> ไม่มีการลบเลือนหายไปไหนหรอก ไม่เหมือนกันกับที่เป็นเสียงธรรมดานี่ก็คือเป็น YouTube เนาะ
อาจารย์ซื้อเพชรยักษ์ไหม
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่างด้วยเนาะ อันนี้ก็ช่างก็มาทำอ่าให้ ลงตัว ตอนนี้เขาก็ไปเอาอุปกรณ์ อุปกรณ์คงยังไม่ครบเนาะ ตอนนี้ก็ มาแล้วตอนนี้เราทางสมาพันธ์ได้ ลูกหลานมาช่วยทำตรงนี้ ถ้าพูดถึงว่า วันนี้ลงตัวพอดีเลยอ่ะลงตัวห้องนี้ก็ต้องใช้ไฟห้องห้องโน้นห้องห้องทางโน้นก็ต้องเปลี่ยนไฟ ก็ต้องเปลี่ยนไฟวิธีเปลี่ยนไฟนี้ก็คงต้องใช้วิธีการไปรื้อ ที่นอนเนาะไปรื้อที่นอน รื้อที่นอนข้างในก่อน เพื่อที่จะได้ให้ ช่างเขาทำไฟให้ได้ข้างในเนาะ ข้างในนี้ต้องรื้อเอามุ้งออก เดี๋ยวต้องวางแผนละ วิธีตั้งตะปูต้องมีตะปู
มีไฟอ่ะ
ฮะ
มันมีไฟ
เออ ทางโน้นอีก อันนี้คือมัดไว้
มัดไว้กันไฟดูด
อ๋อแล้วเวลาเราจะเอาใส่
เพราะว่าไฟมันมารอแล้ว
อ๋อ
สวิตช์มันมันไม่ได้เอาไฟไป
ทำไมไม่เอาปลั๊กลงก่อนเอาอะไรลงก่อนเอาคัดคัดเอาลงก่อน
ผมไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
เพราะเปิดพัดลมอยู่
ไม่ใช่ถ้าปิดพัดลมไปเอาคัดเอาลงไม่ได้หรอกกลัวอันตรายป่ะ
ไม่เป็นไรครับผม
อ๋อเก่งอยู่แล้วเนาะชำนาญอยู่แล้ว <laughs> ช่างนี้เอ๊ะตอนนี้ช่างเจมส์นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุสิบเก้า
สิบเก้าปีโอเก่งเนาะ เก่งได้ได้หลายอย่างแล้ว แต่ตอนนี้พี่ชายไปทำงานที่ไหน
ชายเป็น ป่าไม้
จะอยู่ป่าไม้
แม่
อ๋อยังไม่ไม่ได้สอบในอำเภอบ้างสอบปลัดอำเภอ
โอ้มันยาก
เออมันยากเนาะจบนิติศาสตร์เนาะ จบรัฐศาสตร์ อันนี้คือหลอดนี้คือหลอดอ่าที่ เรียกว่าอะไรนะเรียกว่า สนับสนุน อ่าสนับสนุนห้องของ อ่าพี่ชายเขาพี่ชายเขาก็คือสิบเอกพิริยกรกล่าวรัมย์เนาะและก็สนับสนุน ห้องที่ทำการสมาพันธ์ด้วยทั้งสองอย่างเลยห้องนี้ใช้สองอย่างเลย เขาเรียกว่า อ่ามีกำลังใจ ในการพัฒนาเนาะ เพราะว่าอยู่ที่ใจนะอย่างที่พูดเมื่อเช้าบอกว่าอยู่ที่ใจถ้าใจมีความสุขและสุขทุกอย่างเลย อันนี้คือห้องนี้เป็นห้องพิเศษเนาะเป็นห้องพิเศษก็คือ หลอดนี่ก็หลอดพิเศษเหมือนกัน เขาเรียกว่าหลอด ไอ ดี อี เนาะ
แอล อี ดี
แอล ดี อี ภาษาอังกฤษ ถ้าแปลนี่แปลอักษรย่อมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะรู้แต่ว่าเป็นหลอดพิเศษกันแล้วกัน อ่าเป็นชุดพิเศษ อ่าซึ่ง คุณสมบัติพิเศษของเขาคืออะไรก็คือ สามารถที่จะ เปิดปิดเปิดปิดอะไร ได้ทันท่วงทีแบบนั้นมั้งเนาะ หรือว่าดีดีกว่าดีกว่าหลอดปกติยังไงเนาะ
ถามครับ
ฮะ
ถามใช่ไหม
เออถามว่าดีกว่าหลอดปกติยังไง ไอ้ไอ้นี่คือมันดีกว่า
ไฟมันเข้าดีกว่า
เข้าดีกว่าและก็ทนทานกว่า
ทนทานกว่า
อ๋อ
ใช้งานได้นานกว่า
แสดงว่าช่างเออแสดงว่าแม่ค้าที่ขายของเมื่อกี้แกไม่รู้แกรู้ไหมว่านี่คืออะไรอะไรเนาะเอา
แกรู้
ฮะ
แกรู้
แกรู้หมด <laughs> อ๋อแกรู้หมดเลยไอเราก็เอ๊ะแกถ้าเราไปซื้อ ถ้าเราไปซื้อเองนี่เราจะทำอะไรเราจะบอกยังไงเป๊ะหนึ่งนะขยับตรงกลางๆขยับตรงกลางนะเออเออเออไอ้นั้นไอ้นั้นโดนอะไรปูตะปูเปล่า
ไม่โดนหรอก
ถ้าขยับให้เท่ากันนี้ได้ไหมไม่ได้ ขยับให้ถึงนี้ได้ไหมไม่ได้ ขยับให้ตรงกันแบบนั้นไม่ได้มั้ง ตอนนี้มีตะปูอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
ลำบากไหมถ้ามีตะปูอยู่
ไม่ลำบาก
เอาออกไหมเอาให้ตรงกับตรงนี้ เออ
ไม่สายไฟมันถึงแค่เนี้ย
อ๋อถ้าไม่ใช่ถ้าเราขยับมาอย่างนี้ให้ตรงกับ อันนี้เบี้ยวนะ <laughs> ทำได้ป่ะ
อ๋อ ไอ้นี่มันตรงกลางแล้ว
ตรงกลางแล้วนะ
ตรงกลาง ตรงกลางของไม้อะ
เราดู สายตาไม่ดีเลย อ๋อแว่นตาเราคิดว่ามันสุดไม่ใช่นะ
ตรงกลางของร่องไม้น่ะ
เออใช่ใช่ใช่โอ้สายแว่นตามันไม่ได้เช็ดแว่นออก แว่นตาไม่ได้เช็ดแว่นออกก็คือ ตอนนี้ลงตัวแล้ว อ่ามีหลอดมีอะไรลงตัวแล้ว เอออันนี้ก็ได้ช่างลูกหลานนี่สบายหน่อยพอดี มีเงินอยู่ในโทรศัพท์สองร้อยบาท ก็เลยว่าเออเอาไปไหนหมดอ๋อเอาไปใช้หนี้หมด <laughs> เดี๋ยวสมัยอ่าเดี๋ยวเงินเดือนเดือนหน้านี้คงจะลงตัวแล้วล่ะเพราะว่าเดือนนี้อ่าสองเดือนได้ต้องใช้เงิน เงินเดือนออกหนึ่งเดือนใช้สองเดือนอ่ะเพราะว่าเดือนตำแหน่งครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินนี้จะไม่ได้เงินเดือนเดือน ตุลา อ่าไม่ได้เงินเดือนเดือนตุลา ได้เฉพาะ ไม่ได้สองเดือนคือตุลากับเมษาเนาะ เพราะฉะนั้นทำงานอ่าเรียกว่าสองเดือนเดือนตุลาไม่ได้เงินเดือนเดือนพฤศจิกาได้เดือนเดียวคือทำงานอ่าคือได้เงินเดือน สองเดือนได้เดือนเดียวนะไม่ได้ตกเบิกอะไรเนาะ อันนี้เป็นงบของครูผู้ทรงค่าแผ่นดินเนาะ อันนี้ก็เขารู้กันหมดแหละทาง อ่า เขารู้ว่าเออนี่ไม่ได้เงินเดือนมาเดือนตุลากับเดือนเมษา เออสายตามองไม่เห็นชัดเลยอ๋อไอ้นั่นก็กึ่งกลางอ๋อช่างเก่งมากเลยอ่ะ คือบางอย่างแว่นตาตัวนี้นี่ต้องวางแผนใหม่ละต้องไป ดูที่มองพลาดไปเลยอ่ะเขาเก่งมากเลยช่างเนี่ยเนาะ <coughs> ตอนนี้ห้องนี้ได้ อ่าหลอดไฟพิเศษ หลอดไฟชุดพิเศษ เห็นไหมแป๊บเดียวเออแล้วเมื่อกี้ช่างต่อหรือยังต่อไฟหรือยัง
ต่อแล้ว
ต่อไฟเข้าแล้ว เราดูไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> อ๋อ ช่างต่อไปแล้วเนาะ ไอ้นั้นที่จะใช้อะไรอีกไหมใช้ ใช้อะไรสกอะไรนะ อ๋อมันเบี้ยวมาไงเนาะ อันนี้คือมาตรฐานละ
มันไม่มาตรฐานตรง
อ่าตัวนั้นเนาะ
ถ้าจะให้ดีต้องแก้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอะ
ถ้าแก้วันหลังได้มั้งถ้าเกิดมีโอกาสเนาะไม่เป็นไรเนาะ แล้วมันจะมีปัญหาไหมถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ไป ใช้ไปก่อนเนาะ อ่า อันนี้คือหลอด แอล อี ดี แอล อี ดี เนาะ ก็ ช่างเขาเก่งแล้วจับวางได้เลยอ่ะแต่พวกเรานี้ เออ เออสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดเลย อันนี้ก็คือห้องนอนของครูตอนนั้นนี่มีปัญหายังไงนะคราวแล้วที่เอาออกอ่ะ เพราะว่ามันมันขำมันเก่าเลยเนาะ อืม ลงตัวพอดีเลยอ่ะ สว่างไสวเลยหลอดใหม่เลยของห้อง ของห้องอ่าห้องอาไม้ตอนนี้ก็หลอดใหม่เนาะซื้อเสร็จเสร็จเลยราคาร้อยสี่สิบบาทเนาะ ราคาร้อยสี่สิบบาททั้งชุดเลย เออไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่อะไรมา <laughs> มันจะมารองรับเอาใช้เลยอ่ะเนี่ยมันจะ <laughs> จะมารองรับครีมอ่ะไม่รู้จักเลยนี่ลูกหลานมาเล่นเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะไม่รู้จักเลยอ่ะเนี่ย หลอดก็ใส่ข้างนอกส่วนไอ้ข้างในนั้นก็ต่อไว้ก่อน นี่แหละ เรียนเรียนช่างทางนี้แหละมันก็ ถ้าเรียนสายปกตินี่ของเรานี่จบปวชปวจบปวชแล้วหรือยัง จบแล้วเนาะปวสปวสเข้าแล้วจะขึ้นปวสใช่ไหมปวชนี้ จบนานหรือยัง
ปวชจบนานแล้ว
เอ้ย จบนานแล้วเหรอมหกอันนี้คืออายุสิบแปดปีสิบเก้าปี จบมหกแล้วนะความหมายคือปวชเนาะ และตอนนี้เรียนต่ออีกไหมปวส
ต่อ
ต่อที่ไหนวก อ๋อจะอนุปริญญาเนาะ อนุปริญญา อนุปริญญาเนาะ ลงตัวแล้วได้ สุดยอดเลยห้องนี้ก็คือสบายแล้ว มีครบสูตรเลยห้องโน้น ใช้สกอตเทปใช้อะไรนะใช้หลอดแบบ อืม
ลืมใส่ที่ไหน
ข้างในห้องเลยเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็เสร็จแล้วปิดพัดลมก่อน อืมปิดพัดลมแล้ว ปิดไฟเนาะปืดเนาะ ปืดเนาะ
ไหนลองปิดเปิดเหรอ
เออเร็วมากเลยเนาะ สบายเลยสุดยอดเลยช่าง <laughs> ปาตุ้มเออ ทีนี้จะทำยังไงห้องเรามีแต่ ห้องข้างนอกห้องในห้องครูนี่รู้สึกว่ามันจะ ทำยังไงดี เอาเก้าอี้มาด้วยเนาะ ทำยังไงดีนี่ครูจะแก้ยังไงตรงนี้ ทำยังไงดี มุ้ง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  คงจะต้องใช้วิธีการ ตัด ตัดมุ้งฝั่งเดียวเนาะ เออมีมีดไหม มีอะไรจะตัดมุ้งออกหน่อยนะ
ไม่มีอ่ะ
อะไรก็ได้ นี่ครูจะตัด
บ้านกูไม่มีมีดอ่ะ
มีแต่มัน กรรไกรก็ไม่มีอีกต่างหากอ่ะ หรือเราจะไปอยู่ฝั่งโน้นก็ได้มั้งนะ ไปอยู่ฝั่งโน้นบ่เปิดหน้าต่างก่อนเนาะ
แล้วข้างหน้านี่ ไม่สว่างอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรอันนั้นหลอดใส่แต่ใส่ไอ้ในตัวตั้งอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวซื้อหลอดมาใส่ ไอ้นั้นไว้ก่อนเอาตัวนี้ไปตั้งก่อน เราก็จะมาตัวนี้เลยโอ้ไหวเปล่าเนี่ย คือที่นอนนี่นะมันเป็น
ห้องห้องคนรกอ่ะ
เออใช่ใช่มันลำบากขนาดเลยนะครูว่านะ เออนี่ตรงนี้เราเอาได้นะเปิดประตูหน้าต่างก่อน
ผมให้เวลาครูทำให้มันเสร็จก่อน
อ่ะฮะ
ให้เวลาครูเคลียร์พื้นที่
เคลียร์อะไรนะ เอาเอาเก้าอี้มาเลยเนาะ เออไม่ไปอีกฮะ ตอนนี้จะทำยังไงดีเนี่ย เออให้เวลาเคลียร์พื้นที่ อ๋อใช่ไหมเออใช่ละ เดี๋ยวครูจะ
มันเป็นห้องนอนครูไง
เออเออใช่ใช่ใช่
ผมไม่อยาก อันเนี้ยเพราะมันเป็นห้องนอนด้วย
อืม อืมใช่ เอ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นห้องนอนรกธรรมดาแล้วห้อง